ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์
กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของ Money Daily นะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยที่เมื่อวานนี้ปรับลงมา แปด จุดนะครับเช้านี้ในเอเชียเริ่มจะ rebound แล้วบ้านเราจะ rebound ได้หรือไม่ มาติดตามกลยุทธ์ดีๆกันเช้านี้นะครับกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนจากโนมุระพัฒนสินครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
แหมต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับคุณกรภัทรบ้านเราก็โดนไหลขายออกมาในช่วงท้ายๆตลาด
ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าหลายคนก็กลัวว่าอุ้ยวันนี้จะลงต่อหรือเปล่า เมื่อวานบรรยากาศในยุโรปในอเมริกาดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ดูไม่ดี
ครับ ครับ
แต่พอเช้านี้เกมมันเริ่มเปลี่ยน
ครับ
อเมริกาบวกได้เอเชียเริ่มบวกบ้านเราจะได้เห็นการ
ครับ
rebound ไหมครับ
จริงๆ เรามองภาพตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับ อาจจะมีภาพของการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยมันมี
จะยังอาจจะย่อไล่อีกครับ
gap อยู่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะครับ การย่อบนระดับนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ตลาดสามารถ
อืม
technical rebound ขึ้นมาได้นะครับ ตัวที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเนี่ยยังเป็นเรื่องตัวสถานการณ์ตัว
อืม ครับ
fund flow นะครับที่ยังคงไหลเข้าในส่วนตัวตลาดหุ้นเอเชีย
ครับ
ต่อเนื่องนะครับ เราเห็นตัวต่างชาติเองเนี่ยนะครับมีภาพของการซื้อหุ้นไทย ห้า ใน หก วันทำการนะครับ แล้วก็long future เข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแปรที่บอกอะไรบางอย่างว่า ภาพของตัวนักลงทุนนะครับในตลาดโลกเนี่ยเริ่มมองนะครับว่าตลาดหุ้นเอ่อ emerging market ในเอเชียค่อนข้างน่าสนใจนะครับทำไมจึงมองเช่นนั้น เพราะว่าตอนนี้สัญญาณเศรษฐกิจโลกเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับทั้งตัวสหรัฐเองนะครับเมื่อวาน
ครับ
พี เอ็ม ไอ ก็ออกมาค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้ แล้วก็ในเรื่องตัวเศรษฐกิจยูโรโซนเองเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณของการ recovery เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าสภาพคล่องส่วนเกินยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะครับตลาดไม่ได้มองว่าเดือนมิถุนายนจะขึ้นนะครับจะมีภาพของการขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
นั่นหมายความว่าน้ำหนักเนี่ยมันเอียงไปในเรื่องตัวเศรษฐกิจโลกที่มีภาพการ recovery ขึ้นมา เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นขึ้นมา
อืม
อันนี้คือภาพระยะยาวนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก
ครับ
สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าที่เรามองไว้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ววันนี้เนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสจะเป็นภาพการ technical rebound ขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดอีกรอบหนึ่งได้นะครับโดยมีแนวรับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
ครับ
กับ หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับผม
ครับผมคือถ้าลงไปปิดแกปก็ดีละขึ้นรอบนี้อาจจะแข็งแกร่งมากขึ้น
ครับผม ใช่ครับผม
แต่ว่าหลายคนก็เชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันว่ากลัว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ
ครับผม
อย่างเมื่อวานนี้ถ้าไม่ขายมันก็ย่อลงมาอีกรอบหนึ่งจริงๆด้วย
ครับผม ครับผม
ยังเป็นแนวต้านสำคัญมากไหมมีโอกาสจะผ่านหรือว่าจะกลายเป็น sideway up บ้างไหมครับ
จริงๆ เรามองเดือนนี้นะครับดัชนีมีโอกาสทะลุแนวต้านนะครับ
ครับ
high เดิมที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง จุดนะครับแรงขับเคลื่อนสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวสัญญาณเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
ค่อยๆ ดีขึ้นต่อเนื่อง
ครับ
ส่วนปัจจัยในประเทศเองเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าแม้หลายๆคนอาจจะมองว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้มีสัญญาณการฟื้นตัวที่รวดเร็วอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันมีทิศทางของการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเมื่อวานนี้เองเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขเงินเฟ้อ
ครับ
เราเริ่มเห็นเงินเฟ้อไทยเนี่ยฟื้นตัวมาเป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วนะครับตัวนี้เป็นสัญญาณที่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัว แล้วก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่เรามองก็คือเดือนนี้เองเนี่ยครับจะมี แรงกระตุ้นสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัว ที โอ อาร์ ของตัวรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ครับ
น่าจะมีโอกาสออกมานะครับแล้วก็ time frame การประมูลเนี่ยน่าจะใกล้ๆนี้แล้วด้วยนะครับนั่นก็จะทำให้ตัวหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง domestic เนี่ยเริ่มมีแรงขับเคลื่อนรอบใหม่นะครับซึ่งตัวตลาดเองอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยตัว sector bank นะครับที่จะมีภาพการฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดหุ้นเราถูกขับเคลื่อนด้วยตัว sector energy ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่นักลงทุนต้อง selective buy เหมือนเดิมนะครับปีนี้เนี่ยเป็นการเลือกหุ้นเป็นรายกลุ่มรายอุตสาหกรรมมากๆนะครับ
อืม ครับ
การซื้อแบบหว่านแหเนี่ยผมคิดว่า return ไม่ดีแน่นอนนะครับต้องเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มกำไรที่น่าจะเติบโตต่อเนื่องในอนาคตนะครับหรือมีสัญญาณของการฟื้นตัวเป็นหลักนะครับผม
ครับผม ฟังดูแบบนี้ก็คือกลุ่มพลังงานอาจจะไม่ใช่ดาวเด่น
ครับ
หลังจากนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนกลุ่มแล้วครับ
จริงๆผมคิดว่าพลังงานเนี่ยยังไปได้นะครับมันเป็นธีมระยะกลางถึงยาวที่ไปอยู่เพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะพักตัว
ครับ อืม
นะครับรอภาพดูราคาน้ำมันที่มันเริ่มขึ้นมาติดที่แนวต้านบริเวณ ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลด้วยนะครับตอนนี้อาจจะกลับมามอง
อืม
laggard นะครับซึ่งอาจจะเป็นเป้าของตัว
ครับ
fund flow อย่างตัว sector bank
ครับ
นะครับตัว บี บี แอล เอส ซี บี เนี่ยนะครับเป็นตัวเด่นที่เรามองว่ามีโอกาสที่จะ outperform นำตลาดขึ้นมาในเดือนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับที่หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยลงทุนแล้วไม่ได้กำไรเลยนะครับก็คือตัว sector รับเหมาก่อสร้างนะครับผมคิดว่าเดือนนี้นะครับรับเหมาก่อสร้างจะเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับอยากให้จับตาดูตัวชอการช่างนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทางรัฐพัฒนสินก็เลือกเป็น
ครับ อืม
top pick ประจำเดือนมิถุนายนด้วยนะครับเรามองว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสสูงนะครับที่จะชนะการประมูลนะครับรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ครับ
แล้วก็ในเชิงพื้นฐานเองราคาหุ้นเนี่ยยัง under value อยู่นะครับเราให้มูลค่าพื้นฐานที่
ครับ
สามสิบเอ็ด บาทนะครับผม
ครับผม นั่นก็แปลว่าถ้า
ครับ
SET Index ย่อลงมารอบนี้เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากรอแนวรับเดิม
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หรือว่าหลุดหนึ่งพันสี่ร้อย
ครับผม
ลงมา
ครับผม
แต่อาจจะไม่เป็นแบบนั้น คือถ้าย่อระหว่างวันลงมาก็ควรจะเข้าไปซื้อแล้วสิครับ
ครับ
ถ้า SET Index มีโอกาสที่จะขึ้นได้มากกว่าที่จะลงในเดือนนี้
ครับจริงๆเรามองว่าการย่อมาระหว่างทางเนี่ยเป็นการซื้อสะสมเป็นรายตัวนะครับเรามองเดือนนี้ดัชนีอาจจะขึ้นมาได้ที่ระดับประมาณ
ครับ อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ครับ
จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับซึ่งจะเป็นภาพที่หลายๆคนไม่คิดว่ามันจะมาได้นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยนะครับเราเริ่มมองความเชื่อมั่นว่าทิศทาง
อืม อืมครับผม
fund flow เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาในภูมิภาคนี้จริงๆนะครับแล้วก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้ตลาดเนี่ยยังมี
ครับ อืม
upside ขึ้นไปข้างบนได้อีกนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจเดือนนี้จะมีการประมูลนะครับตัวโรงไฟฟ้า
ครับ
biomass นะครับหรือว่าชีวมวล
ครับ
สามสิบหก เมกะวัตต์นะครับที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยตัวเด่นๆในกลุ่มนี้ก็จะมีตัว ที พี ซี เอช นะครับกับตัว พี เอช ที ซี นะครับซึ่งตัวที่เลือกเป็น
ครับ
top pick ในเดือนนี้ก็จะเป็นตัว พี เอช ที ซี นะครับซึ่งตัว Power Solution เนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าแนวโน้มกำไรในปีนี้กำลังเติบโตอย่างโดดเด่นต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตัวไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับจากโครงการนี้ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีการปรับประมาณการขึ้นเพราะเรายังไม่ได้รวมไว้ในประมาณการของเรานะครับมูลค่าพื้นฐานณปัจจุบันอยู่ที่
ครับ ครับผม
ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผม
ครับผม นั่นก็แปลว่ารอบนี้สำหรับนักลงทุนที่อาจจะยังไม่ได้ขายไปเมื่อวาน
ครับผม ครับผม
ยังพอจะถือได้ ถ้าย่อลงมาเป็นจังหวะการซื้อเพิ่ม
ใช่ครับผม
ครับผม กับกลุ่มพลังงานที่เมื่อวานหลายคนกลัวกันนะครับว่าเอ๊ะ
ครับผม
โอเปกจะประชุมจะยังไงเนี่ย ก็มีย่อลงมาบ้าง
ครับ ครับ
วันนี้แนะนำกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ยังไงดีครับ
จริงๆ กลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ผมคิดว่าตัวปตทนะครับย่อลงมาสามารถซื้อสะสมได้นะครับแต่ว่าตัวปตทสผเองเนี่ยมันมีจิตวิทยาลบในเรื่องการเลื่อนสัมปทานปิโตรเลียมออกไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวหุ้นอาจจะยังคงมีแรงขายอยู่
อืมครับ ครับ
ให้รอแรงขายสะเด็ดน้ำก่อนนะครับตัวนี้เป็นจิตวิทยาเชิงลบระยะสั้นนะครับเราคิดว่าท้ายสุดแล้วราคาหุ้น Energy เนี่ยยัง relate กับราคาน้ำมันอยู่นะครับก็คงเป็นลักษณะการตั้งรับ ตัวปตทเองเนี่ยจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ
อืม
ส่วนตัวปตทสผเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบหก กับ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับถ้าย่อลงมาก็อาจจะรอดูว่าแรงขายมันเริ่มเบาบางลงไหมนะครับหุ้นในกลุ่มนี้ก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมานะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของการประชุม
ครับ
โอเปก เนี่ยตลาดไม่ได้คาดหมายอยู่แล้วว่าจะมีการลดกำลังการผลิตนะครับส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นคงนะครับคิดว่าราคาน้ำมันในรอประเด็นนี้อยู่นะครับผม
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เหมือนเดิมว่าเป็นจังหวะว่าถ้าเกิดว่าเซ็ตมีการย่อลงมาก็มาซื้อสะสมในตัวที่คุณกรภัทรแนะนำ
ครับผม ครับผม ครับผม
สรุปก็คือถ้าเกิดว่ากลุ่มแบงก์อันนี้ชอบที่สุดละก็เป็น
ครับ
บี บี แอล กับ เอส ซีบี
ถูกต้องครับ
อ่ารับเหมาเป็นตัวของชอการช่าง
ครับผมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเมื่อกี้มีโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกก็จะเป็นตัว พี เอส ที ซี นะครับ
พีเอส ที ซี
ครับผม
ครับผม สื่อสารไม่ได้พูดถึงเลย
ตัวสื่อสารเนี่ยเป็นการลงทุนต้องบอกว่า นักลงทุนต้องมองภาพระดับประมาณ หก เดือนขึ้นไปเพราะว่าแนวโน้มกำไรเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
อีกสามไตรมาสข้างหน้าเนี่ยเป็น downtrend อยู่นะครับผลสืบเนื่องจากการได้
อืม
license ตัว สี่จี เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์กันมานั่นแหละนะครับยังคงต้องมีการตัดจำหน่ายค่าเสื่อมอยู่นะครับซึ่งจะกดดัน
ครับ
earning ประมาณสักหนึ่งปีแรกแต่หลังจากนี้เนี่ยนะครับแนวโน้ม
ครับ
earning ก็จะกลับมาดีขึ้นถ้าซื้อกลุ่มนี้นะครับใครที่ถือมากกว่า หก เดือนได้ผมคิดว่า Advance กับ InTouch ยังเป็น สอง ตัวที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนแล้วก็ตัว Advance เองยังน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของตัวธุรกิจสื่อสารบ้านเราอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
อืม ครับผม
ครับ
ตัวของ Jasmine แหละครับ หลายคนถามเข้ามาเมื่อวานนี้มีตัวค่าปรับออกมาแล้วสำหรับตัวเลขค่าปรับ
ครับ ครับผม
เอ๊ะ จะยังไงดี เอ๊ะ เราจะเอาไป tender offer เขาดีไหมหรือว่ามันจะ
ครับ
เก็บไว้จะได้มากกว่านั้น
จริงๆ ประเด็น Jasmine เนี่ยจบแล้วนะครับเมื่อวานก็เรียกร้องค่าเสียหายประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาทนะครับที่กสช.เลือกมาก็อยู่ในประมาณการที่นักวิเคราะห์ทำไว้นะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องการข้อพิพาทกับกสช.
ครับ ใช่ครับ
Jasmine เนี่ยก็น่าจะหมดไปนะครับจากประเด็นนี้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไม่ได้กระทบ fair value ของ Jas เลยนะครับมูลค่าพื้นฐานที่
อืม
ห้าบาทแปดสิบ แล้วก็แนวโน้มไตรมาสสองเนี่ยธุรกิจ Triple T Broadband นะครับมีจำนวนลูกค้าเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องแนวโน้มกำไรจะพลิกกลับมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะกำไรทำไมต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดแต่จริงแล้วมันมีเอ่อ
ครับ
extra item ที่มากดดันประมาณหกร้อยกว่าล้านบาทนะครับแล้ว
อืม
คิว สอง ไม่มีละเพราะฉะนั้น
ครับ
Jasmine เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ มีโอกาส outperform ที่สุดในกลุ่ม
อืม
เอ่อ ไอ ซี ที นะครับในช่วง
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้นะครับก็เป็นจังหวะในการที่เราซื้อสะสมไปนะครับสำหรับคนที่เอ่อเล่นรอบกับตัว
ครับผม ครับผม
Jasmine นะครับผม
อืมครับผม
ครับผม
ท่องเที่ยวอีกสักกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มใหญ่ที่หลายคนอาจจะแนะนำไว้ในปีนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ครับผม ครับ จริงๆธีมท่องเที่ยวต้องบอกว่ากระแสดีมากนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปและกลับมาเป็นข้อที่ค่อนข้างดีก็คือนักท่องเที่ยวรัสเซียกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของรัสเซียที่หายไป
ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีก่อนหน้านี้เนี่ยการกลับมาเนี่ยก็ทำให้ตัวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมี growth ที่เพิ่มขึ้นนะครับขณะที่นักท่องเที่ยวจีนยังคงเข้ามาอย่างเร่งตัวนะครับไม่ได้มีสัญญาณชะลอตัวเลยแล้วก็นักท่องเที่ยวแถบตะวันออกกลางเนี่ยมัน drop ไปบ้างในช่วงต้นปีนะครับแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นผมพูดถึงธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ
relate กับภาคบริการแล้วก็ตัวโรงพยาบาลเนี่ยผมคิดว่า ธีมตรงนี้ยังเป็น megatrend ที่สามารถลงทุนระยะยาวได้นะครับตัวท่องเที่ยวเองเรามองเอราวัณตัวเด่น
ครับ
แนวโน้มกำไรเราคิดว่า สัญญาณครึ่งหลังเนี่ยจะฟื้นตัวเนี่ยอัตราเร่งมากขึ้นแล้วก็ไตรมาสสองไตรมาสสามที่เป็นนอก season ของเขาเนี่ยเดิมทีเคยประสบภาวะขาดทุนตอนนี้เราคิดว่าอาจจะไม่ขาดทุนแล้วนะครับเพราะว่าโครงสร้างรายได้ค่อนข้างดีแล้วก็ในส่วนตัวธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะดูโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับซึ่งแนวโน้มกำไรกำลังเติบโตขึ้นมาแล้วก็
ครับ
World Medical Center เนี่ยกำลังจะเจอจุด break even ในปีนี้ด้วยครับ
ครับผม โอ้โห วันนี้
ครับ
ครอบคลุมทุกกลุ่มจริงๆ แล้วก็ได้หุ้นเด่นกันไปครบถ้วนนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ขอบพระคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนดีๆนะครับที่มีมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะครับหรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปด จุด ถ้าย่อลงมาคุณคุณกรพัฒน์บอกว่าเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อได้นะครับ รอบนี้มีลุ้นครับที่จะทะลุแนวต้านใหญ่ตรง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดขึ้นไปได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Money Daily ในวันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ